ยายนางนะคะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วยนะคะน้องบุญหลงทักทายแม่โสธรสวัสดีครับนะคะยายนางทักทายคุณอัญชลีสวัสดีทักทายบ้านพี่อ้อยนะคะขอบคุณมากมากค่ะพี่ราตรีก็พี่โอจบแล้วใช่ไหมคะน้ำมันเต็มถังแล้วใช่ไหมคะเย่เย่เย่ยินดีสบายสบายนะคะเนาะตอนนี้ก็เพิ่งนอนเมื่อเพิ่งตื่นค่ะเพิ่งตื่นประมาณทุ่มกว่าๆนะคะตอนนี้ก็ดูการ์ตูนอยู่อืม เนาะไม่ยอม ถ้าเราอยู่อยู่ตรงอื่นที่ไม่มีหน้าพัดลมเนาะมันจะเป็นลูกใหญ่ๆแต่พออยากอยากได้ลูกเล็กให้ลูกให้น้องยันยาได้เยอะๆกันขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆพี่น้องๆก็มาส่งกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะปาทิทักทายน้องนางสวัสดีค่ะน้องนางค่ะ น้องนางก็เดือนสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะเนาะก็เป็นเดือนแม่นะคะเนาะก็ผ่านมาครึ่งเดือนแล้วนะคะเนาะสิงสิงหาคมนะคะเนาะก็ผ่านมาเร็วมากนะคะเนาะเพราะว่าเพิ่งต้นปีตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะเกือบแปดเดือนแล้วนะคะเนาะอ้อยก็แวะทักทายทุกท่านทุกคนนะคะเนาะก็เหมือนเดิมกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะเนาะขอบคุณมากๆแม่โสธรขอบคุณมากค่ะเนาะแม่โสธรก็หลับนอนดึกหลายคืนนะคะเนาะอย่าลืมพักผ่อนนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนพี่ราตรีเลยขอบคุณมากๆค่ะเนาะขอบคุณพี่วานด้วยนะคะแวะทักทายพูดคุยนะคะเนาะที่ไหนฝนตกมั่งนะคะวันนี้เชียงใหม่ไม่ตกมาสองวันแล้วค่ะนะคะเนาะ ไอจอยทักทายคุณชลินค่ะนะคะแล้วก็นะสมบอกดีใจกับน้องสาวเรียนจบแล้วขอให้ปังๆนะคะบอกพี่โอเนาะก็ไม่ได้เปิดนะคะเนาะก็แวะมาส่งกำลังใจให้ขอบคุณค่ะเนาะถ้าจะเปิดบ้านวันไหนก็แจ้งได้นะคะแจ้งเวลาได้นะคะเนาะเพื่อนๆก็จะแวะไปส่งกำลังใจให้คุณอัญชลีเช่นเดิมนะคะเนาะไปทักทายพูดคุยกันนะคะเนาะวันนี้ก็รอเพื่อนๆก่อนนะคะเนาะท่านไหนที่เข้ามาก็ส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกให้กันได้นะคะ เนาะอ้อยก็ค่ะแวะมาทักทายค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณอัญชลีมากๆค่ะนะคะ แต่นะก็ทักทายพี่โอรัญญาสวัสดีจ้าลูกโอนะคะสวัสดีค่ะพี่เช็คหลังบ้านก็รอการตั้งค่านะคะเนาะกำลัง เอาน้ำมันเต็มวันนี้ค่ะน้ำมันเต็มวันนี้ค่ะพี่สตรียินดีกับพี่โอด้วยนะคะเนาะน้องเกียงไกรบอกยับค่ะ ขอบคุณเพื่อนพี่ราตรีและขอบคุณพระทิพวรรณแม่โสธรด้วยนะคะพี่โอรัญญาเนาะหลายท่านหลายคนยายวันทองด้วยนะคะ พระทิพย์อ่าใจสีดวงรักๆค่ะนะคะพี่สติบอกน้องโอรัญญาได้รับการตั้งค่าหรือยังคะพี่โอจบแล้วค่ะพี่โอยังไม่ได้ตั้งค่านะคะเนาะก็น่าจะเช็คเช็คหลังบ้านก่อนนะคะเนาะก็ทอนบอกขอตัวไปต่อนะคะน้องอ้อยขอบคุณค่ะขอบคุณแม่โสธรนะคะเนาะอย่าลืมพักผ่อนนะคะเนาะนอนดึกมาหลายวันอย่าลืมพักผ่อนนะคะเนาะก็ทำที่เราเช่นเดียวกับอ้อยค่ะเหมือนอ้อยเหมือนกันพออ้อยสำเร็จก็ไปแวะให้กำลังใจเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ เนาะให้กำลังใจกันไปนะคะเนาะบางทีแบบกำลังใจจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณยายวันทองด้วยนะคะพี่โอบอกขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะเนาะชาวคีเตอร์ด้วยกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะ ก็พี่โอนี่ตาลายเลยค่ะ หลังจากปิดบ้านนี่คือแบบ น่าจะหิวข้าวเลยค่ะนะพี่โอทักทายพี่ตอบกับพี่สตรีค่ะยังไม่กดตั้งค่าค่ะพี่นะคะ นะคะขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะ ไปอะไรนะไปเที่ยวอะไรไปเที่ยวที่ดันนุ่มเห็นเขาเล่นอะไรนะเห็นว่าวค่ะ เป้าเขาที่ที่ลอยบนฟ้านะคะคุณนิคมก็ สวัสดีได้จอยสวัสดีครับนะคะพี่สติก็ทักทายน้องชลินสวัสดีค่ะคุณชลินนะคะ พี่แล้วก็ถนนสายนี้ทักทายพี่ราตรีสวัสดีจ้าพี่ราตรีนะคะงานสมก็ทักทายถนนสายนี้สวัสดีครับน้องจิ๊บคนสวยนะคะ น้องนางก็ทักทายตอบทักทายบ้านพี่อ้อยนะคะขอบคุณมากมากค่ะพี่ราตรีก็พี่โอจบแล้วใช่ไหมคะน้ำมันเต็มถังแล้วใช่ไหมคะเย่เย่เย่ยินดีวันนี้สองทุ่มนะคะอาจจะมาเลทนิดๆหน่อยๆค่ะเนาะก็ทักทายเพื่อนๆทุกท่านทุกคนค่ะเนาะอ้อยก็ทักทายเพื่อนๆจากอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเนาะเอด้วยนะคะเนาะแต่เปิดเยอะๆก็ไม่ดีนะคะเพราะว่าบางทีแบบ อ่าเนาะเปิดแอร์เยอะก็ทำให้เราไม่สบายเช่นกันนะคะเนาะ ทำอะไรนะผ้าหมูก็อร่อยนะคะผ้าหมูก็อร่อยเพราะอ้อยเคยซื้อเนาะซื้อที่เขาปิ้งมาแล้วค่ะเนาะหมูย่างค่ะแล้วก็เอามาผ้าใส่ใส่แตงกวาใส่อะไรนะเดียวนะคะเนาะพี่หวานบอกรักๆกอดๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเนาะรักๆกอดๆเพื่อนๆเช่นกันค่ะเนาะก็เราได้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะเพื่อนคุณอัญชลีนะคะแล้วก็พี่โอทักทายคุณอัญชลีทักสวัสดีทักทายค่ะสวัสดีทักทายนะคะเนาะคุณอัญชลีก็เคยเปิดบ้านนะคะเนาะตอนนี้พี่ไม่ได้เปิดโหมดมืออาชีพก็เป็นเพื่อนชาวเฟซนะคะทุกท่านทุกคนด้วยนะคะน้องอ้อยก็เปิดบ้านเปิดที่ทักทายเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะให้กำลังใจกันไม่เปิดบ้านอ๋อค่ะค่ะค่ะไม่เป็นไรนะถ้าถ้าเราใช้การได้ปกติก็สามารถเปิดบ้านได้นะคะเนาะพี่หวานก็สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะไม่สวยประมาณเนี้ยค่ะ แต่มีข้างในประมาณห้าสิบลูกเนาะก็น่าจะเป่าไปหลายลูกแล้วค่ะเนาะก็ลูกโป่งแตกนะคะแต่ไม่ตกใจอัญชลีสวัสดีค่ะคุณอัญชลีนะคะแม่โสธรก็ทักทายยายนางค่ะสวัสดีค่ะคุณยายนางอัมพานะคะยายจ่อยก็มาสวัสดีจ้าดีจ้าน้องอ้อย แล้วนะคะตั้งค่าหรือยังเอ่ยนะคะเพราะว่าเมื่อเมื่อเย็นไปเนาะค่ะเนาะก็เพื่อนๆไปให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเลย ตัวเป่าลูกโป่งค่ะที่เราเล่นตอนเด็กๆค่ะที่เป็นฟองสบู่อะค่ะเอามาเป่าอ่ะนางก็ชอบ ซื้อให้อันหรือสองอันนะคะมาทักทายคนสวยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวยแบบไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเลยค่ะ <laughs> พี่หวานก็ส่งหัวใจนะคะเนาะพี่หวานบอกรักๆกอดๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเนาะรักๆกอดๆเพื่อนๆเช่นกันค่ะเนาะก็เราได้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะเพื่อนเนาะยังไม่ไป ไปยังเล็กอยู่นะคะเนาะไม่แน่ใจว่าจะไปยังไงเพราะว่ายังเด็กอยู่ เนาะ ก็ช่วงนี้ก็ฤดูฝนนะคะเนาะกับยายบันทองค่ะเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพค่ะนะคะเอามาโทรศัพท์มาเลย แป๊บนึงนะคะ มากๆค่ะเพื่อนๆพี่น้องๆมาส่งกำลังใจเพื่อพลังบวกให้กันขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทั้งหลายหลายหลายดวงตาค่ะยายจอยบอกขอไปต่อนะสวัสดีครับยายนางนะคะเนาะข้อความไหนที่อ้อยไม่ได้อ่านขอโทษขออภัยด้วยนะคะขอข้อความคอมเมนต์ไปไหวนะคะน้องเก่งไกลทักทายยายนางสวัสดีครับคุณยายเพราะว่าเพื่อจะได้รู้ได้รู้โลกกว้างว่าเออมีอะไรมั่งข้างหน้าเนาะจะได้รู้ค่ะเนาะบางคนก็ถามว่าน้องไปโรงเรียนหรือยังนะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะเอากล้องให้ดูค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเล่นโทรศัพท์ค่ะ เมื่อวันก่อนซื้อลูกอมนะคะแม่โสธรทักทายน้าสมค่ะสวัสดีค่ะคุณสมกมลนะคะยายจ่อยทักทายน้องมนหลงสวัสดีค่ะน้องมนหลงนะคะ แล้วก็พี่โอทักทายนี้นะคะน้องก็แวะทักทายพูดคุยนะคะก็สวัสดีทักทายเพื่อนๆชาวคีเตอร์ทั้งมือไม้มือเก่านะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะเนาะเพื่อนพี่ราตรีสวัสดีครับน้องราตรีคนสวยนะคะสวัสดีครับน้องราตรีคนสวยนะคะเนาะน้องเก๋ไก่ก็ทักทายคุณนพดลสวัสดีแล้วก็พี่หวานพี่หวานก็น่าจะไปบ้านเพื่อนเรียบร้อยอย่างลูกมามา แล้วก็แม่โสธรตอบคือ ตกใจมากค่ะ เสียงเสียงลูกโป่งแตกนี่ตกใจมากแต่ลูกสาวไม่ตกใจแล้วค่ะ พอเสียงลูกโป่งดังอ่าแตกเรียบร้อยชลินก็ยังสะสมเวลาอยู่นะคะเนาะ ก็ช่วงเวลาเจ็ดโมงเช้านะคะน้องไข่ว่างไว้ส่งกำลังใจให้น้องชลินน้องบ้านน้องชลินอบอุ่นมากๆค่ะเพื่อนเยอะมากๆเลยนะคะนะคะพี่โอทักทายปฏิภวันสวัสดีค่ะพี่ทิพย์นะคะ ปฏิภวันก็บอกว่าทักทายส่งกำลังใจค่ะนะคะทักทายส่งกำลังใจค่ะทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ เพิ่งทานข้าวนะคะ แกงกะหล่ำปีนะคะเนาะก็ทดลองว่าใส่วุ้นเส้นมันจะอร่อยไหมนะคะก็ลองทดลองดูค่ะเนาะก็ไม่เอามีเยอะแยะเลยค่ะ เหมือนถ้าพ่อเขาเข้ามาก็จะให้เป่าเหมือนเดิม จะจะจับลูกโป่งมาให้พ่อเป่าค่ะวันก่อนซื้อมาถุงทักทายบ้านพี่อ้อยนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่ราตรีก็พี่โอจบแล้วใช่ไหมคะน้ำมันเต็มถังแล้วใช่ไหมคะเย่เย่เย่ยินดีสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะคุณนิคมนะคะไม่แน่ใจว่าคุณนิคมสำเร็จหรือยังเนาะ เมื่อวันก่อนถามว่าใกล้แล้วนะคะเนาะไม่แน่ใจไปท้องเนาะแม่สุธรก็มาสวัสดีค่ะน้องอ้อยนะคะพี่หวานบอกขอให้โชคดีนะคะนะคะ ยายบัวทองทักทายน้องนางสวัสดีจ้านะคะแม่สุธรบอกมาสุกับน้องบุญหลงสวัสดีจ้าน้องบุญหลงคำพิโลนะคะเพื่อนพี่ราตรีทักทายคุณนพดลสวัสดีค่ะน้องโดนนะคะนพดลทักทายแม่โสธรสวัสดีขอบคุณโสธรนะคะน้องเกียงไกรจะชอบลูกโป่งค่ะจะไปร้องเอาลูกโป่งเขานะคะพี่บอกว่าเด็กๆชอบมากค่ะใช่ค่ะลูกโป่งชอบมาก ขอบคุณมากๆค่ะเนาะพี่โอก็สำเร็จเรียบร้อยนะคะเนาะก็ตอนนี้ก็ ยังไม่ตั้งค่านะคะเนาะก็ดีใจกับพี่โอด้วยนะคะขอแสดงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเพื่อนพี่ราตรีนะคะพี่โอทักทายน้องนางสวัสดีจ้าน้องนางนะคะสวัสดีค่ะน้องนางค่ะพี่หวานบอกขอตัวก่อนนะคะนะคะ คุณนพดลก็ทักทายยายจ่อยสวัสดียายจ่อยครับนะคะอาสมทักทายน้องนางค่ะสวัสดีครับนะคะหนนสวัสดีทักทายน้องนางค่ะสวัสดีจ้าพี่ค่ะคุณวันทองนะคะยายวันทองก็ทักทายพี่ราตรีสวัสดีค่ะน้องราตรีสวัสดีจ้าน้องราตรีนะคะ สวัสดีทักทายส่งกำลังใจกันนะคะหลายคนค่ะเนาะน้องก็จะพูดแบบ พูดแบบ พูดได้เยอะค่ะเนาะ แม่วันทองก็มาค่ะยายวันทองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอ้อยโป่งให้ค่ะเนาะมีลูกโป่งกี่อันจะให้อ้อยเป่ามาเนี่ยค่ะลูกโป่ง มีกี่อันตื่นมากี่ ต้องจับลูกโป่งบอกให้แม่เป่าทุกครั้งเลยค่ะทั้งทั้งที่ลูกโป่งก็เต็มวันนี้ทักทายส่งกำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องที่มาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกให้กันนะคะทักทายพูดคุยกันอาทิตย์บอกขอตัวไปใช้เครื่องก่อนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะแล้วน้องบุญหลงทักทายพี่สตีพี่ พี่สาวรักๆเลยขอบคุณมากๆค่ะเนาะขอบคุณพี่วานด้วยค่ะแวะทักทายพูดคุยนะคะเนาะที่ไหนฝนตกมั่งนะคะวันนี้เชียงใหม่ไม่ตกมาสองวันแล้วค่ะนางค่ะพี่โอทักทายยายจอยสวัสดีค่ะแม่จอยนะคะเพื่อนพีราตีทักทายยายจอยสวัสดีค่ะนะคะยายนะนะทักทายน้องบุญหลงสวัสดีก็เลยจำเป็นต้องแบบต้องอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะเนาะคุยกับคุณแม่พ่อคุณแม่ไปก่อนนะคะเนาะนานๆไปถ้าไปโรงเรียนค่ะเนาะก็เดี๋ยวนะคะเนาะพี่หวานบอกรักๆกอดๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเนาะรักก็กอดๆเพื่อนๆเช่นกันค่ะเนาะก็เราได้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะเพื่อนผมสวัสดีค่ะน้องบุญหลงนะคะ